สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ผมจะมานำเสนอในหัวข้อทำไมคนที่ทำอะไรจริงจังแค่หนึ่งปีก็ประสบความสำเร็จ การประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ใช่เรื่องที่ต้องใช้เวลาหลายปีเสมอไปแต่หากทำอะไรอย่างจริงจัง และมีเป้าหมายที่ชัดเจน เพียงแค่หนึ่งปีก็สามารถเปลี่ยนชีวิตของเราได้บทความนี้จะอธิบายถึงเหตุผลสำคัญว่าทำไมการทุ่มเทอย่างจริงจังในระยะเวลาอันสั้นเช่นหนึ่งปีสามารถนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ พร้อมแนะนำแนวทางปฏิบัติที่จะช่วยให้คุณพัฒนาตัวเองในทุกมิติ หนึ่ง การตั้งเป้าหมายอย่างชัดเจน ตัวอย่าง สมมติว่าคุณต้องการลดน้ำหนัก สิบ กิโลกรัมภายในหนึ่งปีหากคุณตั้งเป้าหมายชัดเจน เช่นการลดน้ำหนัก หนึ่ง กิโลกรัมต่อเดือน คุณจะมีเป้าหมายย่อยที่จับต้องได้และสามารถวัดผลได้จริง เหตุผล เป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้คุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไรในแต่ละวัน ลดความสับสนและเพิ่มความมุ่งมั่น วิธีการปฏิบัติ เขียนเป้าหมายลงบนกระดาษ แบ่งเป้าหมายใหญ่เป็นเป้าหมายย่อย ตรวจสอบความคืบหน้าทุกสัปดาห์ สอง การจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ เหตุผล เวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่าหากคุณใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพ คุณจะสามารถทำงานได้มากในหนึ่งปีมากกว่าคนที่เสียเวลาไปกับสิ่งไร้ประโยชน์ ตัวอย่าง แทนที่จะเสียเวลาหลายชั่วโมงไปกับการเลื่อนฟีดโซเชียลมีเดียคุณอาจใช้เวลาเหล่านั้น ในการเรียนรู้ทักษะใหม่ เช่นการเขียนโปรแกรมการพูดภาษาใหม่ หรือการอ่านหนังสือ เคล็ดลับการจัดการเวลา ใช้หลัก แปดสิบ ยี่สิบ Pareto Principle เพื่อโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญที่สุด จัดทำตารางเวลาแบบรายวันและรายสัปดาห์ ใช้แอปพลิเคชัน ช่วยจัดการเวลาเช่น Google Calendar สาม การพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เหตุผล ความสำเร็จต้องการการพัฒนาอย่างสม่ำเสมอคนที่ทุ่มเทเวลาหนึ่งปีให้กับการพัฒนาตัวเองในเรื่องใดเรื่องหนึ่งจะเห็นผลลัพธ์ชัดเจน ตัวอย่าง การฝึกเล่นเปียโนวันละสองชั่วโมงอาจทำให้คุณเก่ง พอที่จะเล่นเพลงที่ซับซ้อนได้ภายในหนึ่งปี การอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองวันละ สามสิบ นาทีสามารถทำให้คุณอ่านหนังสือได้ถึง ยี่สิบสี่ เล่มในหนึ่งปี คำแนะนำ เลือกทักษะหรือความรู้ที่สำคัญต่อเป้าหมายของคุณ ลงมือฝึกฝนทุกวัน อย่าหยุดเรียนรู้จากแหล่งข้อมูลใหม่ ฮ่าฮ่า สี่ ความมุ่งมั่นและไม่ย่อท้อ เหตุผล ความสำเร็จในระยะเวลาอันสั้นต้องการความมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่องแม้จะเจออุปสรรคแต่คนที่ทำอะไรจริงจังจะไม่หยุดหรือยอมแพ้ ตัวอย่าง นักกีฬาหลายคนฝึกซ้อมหนักทุกวันแม้จะเหนื่อยหรือเจ็บปวด เพราะพวกเขารู้ว่าความสำเร็จอยู่ที่ความพยายาม เคล็ดลับ ให้กำลังใจตัวเองด้วยคำพูดเชิงบวก หาคนที่สนับสนุนคุณเช่นครอบครัวหรือเพื่อน มองอุปสรรคเป็นบทเรียนไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยง ห้า การใช้ทรัพยากรอย่างชาญฉลาด เหตุผล การรู้จักใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดจะช่วยให้คุณก้าวหน้าได้เร็ว ตัวอย่าง หากคุณต้องการเริ่มธุรกิจแต่มีเงินทุนจำกัด คุณอาจเริ่มจากธุรกิจออนไลน์ ที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนมาก คำแนะนำ สำรวจทรัพยากรที่คุณมีเช่นความรู้เครือข่ายเพื่อนฝูงหรือเทคโนโลยี ใช้สิ่งเหล่านั้นอย่างเต็มที่ หก การฝึกฝนระเบียบวินัย เหตุผล ระเบียบวินัยเป็นหัวใจสำคัญของการทำอะไรให้สำเร็จในระยะเวลาสั้น ตัวอย่าง การตื่นนอนเวลาเดิมทุกวันช่วยให้คุณมีเวลามากขึ้น การเลี่ยงสิ่งรบกวน เช่นการปิดโทรศัพท์ขณะทำงาน วิธีฝึกฝน ตั้งกฎสำหรับตัวเองเช่นการเลิกดูซีรีส์หลัง ยี่สิบสอง นาฬิกา ปฏิบัติตามกฎเหล่านี้อย่างเคร่งครัด เจ็ด การสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเอง เหตุผล แรงบันดาลใจช่วยกระตุ้นให้คุณลงมือทำสิ่งต่างๆ ด้วยความมุ่งมั่น ตัวอย่าง อ่านเรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จเช่นผู้ก่อตั้งธุรกิจ หรือผู้นำทางความคิด ตั้งเป้าหมายชีวิตระยะยาวที่ชัดเจน เคล็ดลับ เขียนเป้าหมายชีวิตของคุณและอ่านมันทุกวัน ดูวิดีโอหรือฟังพอดแคสต์ที่สร้างแรงบันดาลใจ แปด การให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตและร่างกาย เหตุผล สุขภาพที่ดีเป็นพื้นฐานของความสำเร็จ หากสุขภาพไม่ดีคุณจะไม่มีพลังในการทำงาน ตัวอย่าง การออกกำลังกายวันละ สามสิบ นาทีช่วยเพิ่มพลังงาน การนอนหลับอย่างเพียงพอทำให้สมองทำงานได้ดีขึ้น วิธีดูแลสุขภาพ เลือกอาหารที่มีประโยชน์ ฝึกสมาธิหรือทำกิจกรรมผ่อนคลายจิตใจ เก้า การสร้างเครือข่ายที่มีคุณภาพ เหตุผล คนรอบข้างมีผลต่อความสำเร็จของคุณหากคุณอยู่กับคนที่สนับสนุนและช่วยเหลือกันคุณจะก้าวหน้าได้เร็ว ตัวอย่าง เข้าร่วมกลุ่มที่สนใจในสิ่งเดียวกัน ขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ เคล็ดลับ เลือกคบเพื่อนที่มีความคิดเชิงบวก หลีกเลี่ยงคนที่มองโลกในแง่ลบ สิบ การลงมือทำอย่างไม่ลังเล เหตุผล ความสำเร็จต้องการการลงมือทำทันทีหากคุณมัวแต่รอหรือคิดมากคุณจะเสียโอกาส ตัวอย่าง เริ่มทำธุรกิจแม้จะยังไม่พร้อมเต็มที่ ทดลองทำสิ่งใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำ เคล็ดลับ ใช้หลัก ทำเลย Do it now ไม่ต้องรอให้สมบูรณ์แบบ สรุป การทำอะไรอย่างจริงจังในระยะเวลาเพียงหนึ่งปีสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้หากคุณตั้งเป้าหมายชัดเจน ใช้เวลาอย่างคุ้มค่าพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง และไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคจงลงมือทำตั้งแต่วันนี้แล้ว คุณจะพบว่าเพียงปีเดียว ก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนอนาคตของคุณไปตลอดชีวิต ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับระยะเวลาแต่ขึ้นอยู่กับความตั้งใจ และความมุ่งมั่นในทุกวันของคุณ